tata แม่ชื่ออะไร
ป้าตูเย็นพ่อเย็น
อะไรนะ
มาจ้า
แล้วแม่ชื่ออะไรล่ะ มองพ่อดิ
พ่อเย็น
แม่แอมเหรออ๋อ
ไม่ใช่แม่หญิงอะเหรอ
แล้วแม่หญิงใครอ่ะ
มาเย็น
ฮะ
แม่อะไร
มาหญิง
แม่หญิง
พูดผิดไปเมื่อกี้ขอโทษบอกเด้
ขอโทษ
ขอโทษพูดผิด
มองหน้าพ่อดิ มองหน้าพ่อก่อนเหล่พ่อดิ เหล่ทางนี้ดิเหล่นิดนึง เออ
เหมือนใครอะ เหมือนใต้หลัง
เรียน
คิดถึงพ่อป่ะ
ป้า
ทุกคืน
ฮะ
ติดฉัน
คิดถึงขนาดไหน
ได้เห็นทุกข้ามา
ฮะ
ได้เห็นทุกข้ามา
อะไรมาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามา
แม่หญิง อ๋อ
เออพ่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาฟังไม่รู้เรื่องนะ
ถามทั้งวันเนี่ยจนรำคาญแล้วเนี่ย
ปัดผมนี่ผมมันเนี่ยปัดข้างนั้นเออนั่นแหละ
ไม่ตัด
เออไม่ตะเออทรยศแล้ว
ตัวรถแล้ว
ไม่ยุ่งแล้วเบื่อ
ตัวป้าบัว
ใครเบื่อ
ป้าตัวแล้ว
ไปแล้วเซ็งงอนแล้วงอน
หน้าเบื่อแล้วเหรอ
นั่นแล้ว
สุด
งอนแล้ว แล้วไปไหนล่ะ แล้วหนูไปไหนเนี่ย
ไม่เอาที่เราถ้าไปเอา
ๆไม่ให้เอาของพ่อไปนะเฉยดูมัน
ของใคร ไม่ไปไม่ไปอยู่นี่ ของพ่อพ่อซื้อมาไว้ให้หนูกิน ใส่อาหารกินเนาะ ใส่โจ๊กแล้วก็แช่เย็นไว้พออุ่นพออยากกินก็อุ่นโอเคป่ะ
โอเค
มองพ่อก่อนคิดมาคุยกับพ่อก่อนดิรักพ่อไหม
พี่เป็นอะไรอ่ะ
มานี่ก่อนมาคุยกับพ่อก่อนรักพ่อป่ะ
แล้วจะพี่เป็นอะไรอ่ะ
เฉย ซื้อขมิ้นชันมากิน
พี่เป็นอะไรอ่ะพี่เป็นอะไร
เออ
พี่เป็นอะไร
มาหันพ่อคุยกับพ่อก่อนดิคิดถึงพ่อไหม
ติดทุนติด
โอ้
อย่าเพิ่งลงนะลงไม่ได้นะ
ไม่ให้ลงเดี๋ยวสายเนี่ยมันเดี๋ยวมันดังอีกนะ
ตอนนี้
แล้วหนูได้ข่าวหนูเรียกพยาบาลบ่อยเหรอคิดถึงพยาบาล
คิดถึงสุดๆ
บ้าตัวถูนัด
แล้วเดี๋ยวคิดถึงใครอ่ะ
ตัวตัวเฉย
คิดถึงพ่อเฉย
ปากดี
มองพ่อดิมองพ่อดิ แล้วเมื่อไหร่เราจะไปเที่ยวกัน
ไปที่ข้างต้น
พรุ่งนี้นะ
ตัวนี้ไป
พรุ่งนี้ไปใช่ไหม
ไปบอกวันนี้ยังไม่ว่าง
วันนี้ว่างไหม
มาไม่ว่าง
ไปไหนล่ะ
นอนอยู่นอนป่วยอยู่
นอนอยู่
นอนสุดๆเหรอ
ไม่นอน มัน
ร้องเพลงให้พ่อฟังดิ
มันน่ะไม่ยาน
เอาไม่ร้องเหรอแล้วพ่อร้องนะ
ไม่ยาน
ก่อนจากกัน
ไม่ยาน ไม่ยาน
ทำไมอ่ะพ่อร้องไม่เพราะเหรอ
ไม่ยาน
ทำไมอ่ะให้พ่อกลับก่อนนะอย่างนั้นอ่ะ พ่อกลับแล้วนะ
ไม่จับ
ให้กลับหันมามองพ่อก่อน
เดี๋ยวเอาเช่ไปส่งเอาตังค์ให้เบนซ์มา100นะ เพราะว่าค่ารถเดี๋ยว ต้องนั่งรถไปโรงเรียน
ไอ้
ทะลึ่งเนี่ย
ทะเลนี่หายเลยว่ะแม่งโตขึ้นไปนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไม
เด็กทะลึ่งสุดๆเอาข้าวต้มเนี่ยป้าคิดหนูจะหม่ำข้าวต้มอ่ะหก
หกแล้วนั่น
ไม่อาย
มาป้าหยิบให้ไง
ป้าแจ๊
tata อย่าเสียงดังพ่อไม่ชอบนะถ้าเสียงดังนี่พ่อกลับเลยนะ
ดูมันเดี๋ยวมัน
คุยกับแม่ก่อนไอ้คุยกับพ่อก่อน เร็ว
เรียกว่า
มาคุยกับพ่อก่อนมาพ่อนั่งด้วยนะ
ทรยศ ทรยศป้าสุดๆเลย
พ่อนั่งด้วยนะ
ไม่ได้
ฮะ
เอามาให้พี่200เลย
เดี๋ยวนะในกระเป๋าน่ะ
ตังค์พี่หมดแล้ว
มองพ่อแล้วมองพ่อก่อน
ป้าเที่ยวดีกว่า
เอ๊ะ
อาเจนท่า
บอกป้าตูนไปไหนเลย
ตูตัดต้นแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอโอ้โหไล่ป้าตูนเลยเหรอมองพ่อก่อนดิมองพ่อก่อนดิ
ทรยศให้คน
มองพ่อด้วยมองพ่อด้วยเวลาพ่อทมคุยอะมองพ่อด้วย ดังนั้นพ่อกลับนะ
ไม่จับ
นั่นมองหน้าพ่อก่อนดิ มองดิ มองก่อน อร่อยไหม หนูอร่อยไหมคะ อร่อยสุด
ก็ไปแล้ว
ๆเหล่พ่อก่อน
ป้าไป
เหล่พ่อดิเหล่พ่อดิ
เมื่อคืนตอนเฉยมา
อืม
ได้ตอนเฉยไปปุ๊บใช่ไหม
อืม
ตื่นปุ๊บนะพี่กำลังจะกินมาม่า
อืม เอามาแล้วประกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเกี่ยวกับบริษัทเดี๋ยวเคม ตายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
ก็นั่งกินกับพี่อยู่นั่นนะ เอาเดี๋ยวเฉยจะต้องคุยกับเขาใช่ป่ะ
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวพี่ดูให้พี่ดูน้องก่อน